สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้นี่เด้อ ก้อยข้าวปุ้นพี่น้องกินข้าวกันหรือยังคะมื้อนี้นะคะ วันนี้นะคะพี่เป้สิพากินก้อยข้าวปุ้นหมู่เจ้าเคยกินบ่ ก้อยข้าวปุ้นพี่น้องก้อยข้าวปุ้น หรือ ที่เขาเรียกกันว่าขนมจีนน้ำปลาร้านะจ๊ะขนมจีนน้ำปลาร้า นี่ค่ะ ที่เป็นปลาร้าต้มปลาร้าเจือจางอะนะพี่น้องปลาแดกเจือจางเนาะค่ะก็สิเป็นประมาณนี้ก็จะมีผักลวกให้ ขนมจีนนี่ ครึ่งกิโล ขนมจีนครึ่งกิโลนะ30 บาท พร้อมเครื่องนะคะ ก็จะมีผักเครื่องเคียง มื้อนี้บ่ได้ไปบ้านลุงพลนะพี่น้องมื้อนี้ติดงานที่บ้านนะคะ ในบ้านพี่เป้ background อะหกๆในจักหน่อยนะคะ เป็นร้านช่างนะคะ บ้านพี่เป้เป็นร้านช่างกะสีหกๆนี่แหละค่ะ ขนมจีน มือจกรถอะ เอาค่ะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ล้างแล้วมือก็ได้ครึ่งโลนะกินไม่หมดนะคะครึ่งโลกินไม่หมด เขาใส่อย่างแน่แล้วบัดนี้ แซ่บๆเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้องเคยกินอยู่บ่ค่ะ นี่ก็สิเป็นเครื่องปรุงเนาะค่ะ มีน้ำตาล มี ผงฟรุ้งฟริ้งนะจ๊ะ แล้วก็มีพริกป่น แซ่บได้เป็นไผมาธาตุพนมนะบ่ได้กินขนมจีนแบบนี้นะถือว่ามาบ่ฮอดเด้อค่ะ ของแซ่บใส่ พริกก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้คือผงฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ยังอยู่เลยพี่เป้ใส่น้อยเดียวนั่นแหละพี่เป้ชอบหวาน ใส่นี่ค่ะน้ำตาล หวานหวานจักหน่อย เขาเอิ้นก้อยข้าวปุ้นไหมพี่น้อง ก้อยข้าวปุ้นหรืออัน ขนมจีนน้ำปลาร้าน่ะนะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาร้าที่เพิ่นเจือจางเนาะค่ะ เป็นแบบ มันก็บ่ได้ถึงกับแบบว่าเค็มหลายอะนะพี่น้อง มันก็ไม่บ่ถึงกับแบบว่า ซ้ำอันน้ำปลาร้าที่เพิ่นตำส้มตำ เป็นอย่างที่ชอบมากนะคะ แบบนี้ มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่เป้ใส่ไปครึ่งถุงนะบ่เค็มค่ะบ่เค็ม น้ำปลาร้านี่สิบ่เค็ม นี่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ นี่ เม็ดกระถินนะจ๊ะเม็ดกระถินโรยไป หาแนวอันมาฮองก่อนเนาะพี่น้อง เม็ดกระถินโรยไป ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยคือกัน แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่หลายๆเนาะ ใส่เบิดโลดเนาะพี่น้อง นี่นะคะ ก็จะเป็นการกินโชว์นะคะ มื้อนี้ อยากลองประมาณคลิปแบบนี้ดูมั่งนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีน หาแนวฮองก่อนพี่น้อง นี่ ขนมจีนน้ำปลาร้านะจ๊ะ ปกตินี่ต้องเป็นมือซาวเอานะพี่น้อง แต่มื้อนี้นะ รู้สึกว่าสิ โอ้ย ผู้ดีจักหน่อย ใช้ช้อนนะคะ รู้สึกว่า เนี่ยค่ะ คนละมันเนี่ย คือสิบ่แม่นร้านที่เคยให้ไปซื้อ แต่ว่า น้ำปลาร้ากับสีผักมันคนละแบบกันนะพี่น้อง พี่เป้ให้แฟนไปซื้อให้ เพิ่นน่ะบ่กล้าอยากซื้อดอก อันนี้น่ะ ครึ่งโลแล้วค่ะ ครึ่งโล 30 บาท แต่ไม่ได้หมดนะ เหลืออีกเนี่ย เหลืออีกค่ะ เหลืออีก เหลืออีกถาดใหญ่ๆ เท่านี้ อันนี้ตีว่า 15 บาท ตีว่า 15 บาทพี่น้อง โอ้ ซิมก่อนเด้อ แซ่บอยู่บ่มื้อนี้ ขนมจีนน่ะ เส้นเล็กๆ ดอก แม่นๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ 15 บาท ถ้าครึ่งโลนี่กินได้อยู่สองสามคนพุ้นล่ะ ตีว่าคนละ 10 บาท นี่ โอ้ย วันนี้ผู้ดีใช้ส้อมนะคะ โอ้ คัก แซ่บ ดีดใส่ตา นี่มันจังแม่นพี่น้อง แซ่บ ปกติเนี่ยมันสิผักหลายกว่านี้ มันต้องมีผักบุ้งลวก ผักพาย ผักอีหยังนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้คือมีแต่กะหล่ำ กินผู้เดียวจกเลยได้ เทื่อแรกก็ผู้ดีอยู่ ใช้ช้อนส้อมเพิ่นว่า พี่เป้เคยคิดว่าสิเฮ็ดคลิปแบบนี้มาเหิงแล้วพี่น้อง มีคนเบิ่งอยู่บ่ว่าซั่นแหละ แซ่บ เผ็ดนำ
พริกขนมจีนไทยบ้านน่ะมันเผ็ด
เผ็ดพี่น้องแซ่บแซ่บ เขาเอิ้น เขาเรียกขนมจีนอะไรนะ
ขนมจีนน้ำนัว
ขนมจีนน้ำนัว
ไหนมาถามคนกรุงเทพ
<laughs> ขนมจีนน้ำนัวนะพี่น้อง ขนมจีนเรนู ไปลักไส้กรอกลูกชายมา บ่ไหว สิสู้อยู่บ่ล่ะ สิเบิดถาดนี่บ่ล่ะเนาะพี่น้อง ลุ้นกันก่อนเด้อ พริกเผ็ดขนาดเลย ใส่คนกรุงเทพได้ไปซื้อให้ก็ได้ สู้อยู่ ขนมจีนมันเส้นน้อยๆนะพี่น้อง ขนมจีนน่ะเส้นเล็กๆ เห็นคลิปแบบนี้นะ มักไปเนาะ ยายชมพู พี่เป้มักขนาด ยายชมพูเด้อ แล้วกินแซ่บกินนัวคักเด้อ เผ็ดนะ เผ็ดขนาดมาเด้อ สุดยอด ให้เพิ่นขายนะ ขายเป็นกิโล 60 บาท ได้สามน้ำเลยพี่น้อง มีน้ำปลาร้า น้ำป่า แล้วก็น้ำกะทิ แต่คนแต่บ้านพี่เป้นะ เขานิยมกินน้ำปลาร้า แบบว่าน้ำกะปิอะนะบ่แม่นว่าปลาร้าบ่ดอก น้ำกะปิ โอ้ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดได้บ่เนี่ย หาหยังมาแก้มเนาะ ผู้เดียวก็ซกมกแล้ว ของพี่เป้นี่สรุปบาทที่ประมาณ15 บาท นี่จ้ะ อร่อยเด้อ แถวธาตุพนม แถวเรนูเนาะค่ะ แถวนาแก่เขาเจ้าสิกินเป็น สู้ ฝากกดติดตามอีกช่องของพี่เป้นะคะ ชื่อใดใดแฟมิลี่ เอาชื่อลูกชายมาตั้ง หากที่เป็นพี่เป้เนี่ยละเฮ็ด อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะ ตัวแดงๆ ใต้คลิปมันนะค่ะ กดให้มันเป็นตัวสีดำ ให้มันขึ้นว่าติดตามแล้วนะพี่น้อง ฝากอีก เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะได้ติดต่อกันนะคะ มันเผ็ด ไส้กรอกลูกชาย
วันนี้ใจเป็นพิเศษนะ ได้อะ
วันนี้ไม่ได้เรียนพิเศษนะ
มาที่มุกอ่ะ คืนน่ะ
เรียน โอ้ย เผ็ดพี่น้องเลย เผ็ดขนาด ถูกป่ะ ขอบคุณก้อย เป็นไง แม่จะบอกไหวแล้ว ตะกี้น่ะกินได้นะพี่น้อง แบบว่า เผ็ดๆ น่ะสู้ขนาด แต่พอเริ่มเฒ่ามา พอเริ่มมามีอายุมากขึ้น สู้เผ็ดไม่ค่อยไหว หากยังกินได้อยู่ค่ะ เผ็ด กินนำกันพี่น้อง กินผู้เดียวบ่แซ่บ มันต้องกินแบบ กินตุ้มกินโฮมเนาะพี่น้องเนาะกินกันหลายๆคนกินตุ้มกินโฮมน่ะ มันจั่งแซ่บ โอ้ บ่เบิดซ้ำ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแฮงพี่น้อง สิไปหาแนวมาแกล้มซะก่อนดอกเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้เนี่ยด้วยค่ะฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะใดใดแฟมิลี่นะคะ กดติดตามตรงไอ้ตัวสีแดงๆใต้คลิปนะคะฝากอีกนะด้วยค่ะ เผื่อว่า ถ้าช่องนี้ช่องหลักเป็นหยังไปเนาะค่ะก็คือแบบ ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดต่อกับพี่เป้ได้นะคะก็ ต่อไปนี้ก็คือสิเห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวเผ็ด เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว แบ็กกราวด์ก็รกๆแหน่จักหน่อยแล้วค่ะบ้านพี่เป้นะเป็นบ้านช่างอ่ะก็เลยสีรกๆแบบนี้แหละค่ะเผ็ดจนน้ำตาไหลไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ